สวัสดีจากแคนาดาค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เอ่อเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอ่อเกี่ยวกับการ จัดบ้าน เพื่อฉลองวันคริสต์มาสของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ปีนี้จะจะจะพิเศษกว่าทุกปีที่ว่าก็คือทำ ดี ไอ วาย เองทำ ดี ไอ วาย เพื่อตกแต่งต้นคริสต์มาสและก็รอบบ้านเนี่ยทำเองหมดเลย นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ชอบ ในการที่จะทำ ดี ไอ วาย นะคะ ก็ชอบ ก็ชอบทำ ดี ไอ วาย ตกแต่งบ้านนี่แหละค่ะ ปีนี้ก็เลยทำ ดี ไอ วาย ตกแต่งบ้านเองนะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กำลังแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ เพื่อเตรียมฉลอง วันคริสต์มาสของปี สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ ปีนี้นะคะจะพิเศษกว่าทุกปี ก็เพราะว่า ของตกแต่งหรือเรียกภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งว่า ornament นะคะ ไม่รู้ผิดหรือถูก ornament นะคะ ทำเองนะคะ ดี ไอ วาย แล้วก็จะมีของตกแต่งรอบบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะทำเองหมดเลยเป็น ดี ไอ วาย ที่อยู่แคนาดามาเนี่ยก็ปีนี้เป็นปีที่หกเนาะ หกปีกว่าแล้ว นะคะ ก็แต่งงานกับสามีมาอยู่บ้านหลังนี้ก็ก็ห้าปีแล้วนะคะ สี่ปีปีแรกๆเนี่ยเราเราเพิ่งมาอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเราไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนานาที่ไหนเพื่อจะมาทำ ดี ไอ วาย อ่าพอเราอยู่ไป นะคะ เราก็เริ่มรู้ที่นู่นที่นี่จับจ่ายช้อปปิ้งอะไรยังไงที่ไหนเนี่ยเราก็เป็นคนที่ชอบทำ ดี ไอ วาย อยู่แล้วนะคะ เราก็เลย ปีนี้ได้ไปซื้ออุปกรณ์มานะคะ แล้วก็มาทำ ดี ไอ วาย เพื่อตกแต่งวันคริสต์มาส อุปกรณ์ที่เขามีอยู่แล้วเก่าๆก็ไม่ได้ใช้ส่วนมากก็จะทำเองหมดเลยปีนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็มาแชร์ให้คน ให้ เพื่อนๆได้รับชมกันว่า ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ แต่งต้นคริสต์มาสกันยังไงแบบไหนนะคะ
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty, Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty. Oh, Christmas tree, oh.
สวัสดีจากแคนาดาค่ะทุกคน เตรียมจัดบ้านต้อนรับคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะ มุมนี้โต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็มุมนี้ข้างโต๊ะกินข้าว นั่นก็คือต้นคริสต์มาสใหญ่ นั่นนะคะ อีกมุมหนึ่งก็มามุมนี้ พวกนี้จะเป็น ดี ไอ วาย ที่ทำขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมจัดต้นคริสต์มาสที่บ้าน ของปีนี้